สัพพโรคาอุนาสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทว กิจใดชอบประกอบสร้างกิจนั้นอย่ารุกรางรู้ได้ดังประสงค์เถิดนาสิทธิกรรมังกาใจหฤทัยปองจรอพระเดชราอย่ารุยโรยช้าสิทธิได้ปันพันเถิดนาสิทธิกริยะตถาคโต ภัสสปตยูตัสรุจบปาสยบสีแคล้วขออุปัตวันตรายแคล้วคลาดพ้นภูลเกษมแร่นาสิทธิเตโชชโยนิจังเดชเลืองปากฏผู้ทรยศปองร้ายจงทลายพ่ายแพ้เผ่าคน วันตุเตขอพรสัพพระมงคล จงประสิทธิกิจแด่ท่านพันตำรวจเอกอชิรวัฒน์ถาวรเจริญวัฒน์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ
เฮ้ยจริง ดูดิ จริง นะเรื่องดีมาก จริงๆ บารมีบังเกิด
ตัวไหนก็ได้ครับ พวงเดียวหรือสี่พวงครับเอาสี่ด้านก็ได้ เอาคน
ได้
ที่เหลือจะให้คนอื่น แล้วต่อดอกไม้
ยาดาตาสิวาสโลเอวังตวังวิชโย ชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปาลังสีเสปทวิโปคะเรอภิ ปทาคิเน ก็เดี๋ยวมีการทานนะท่านรองผู้กำกับก็ได้เลยครับโปรยได้เลยนะครับโปรยอธิษฐานนะครับทุกท่านที่ พิธีการตรงนี้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับนะหลังจากโปรยข้าวตอกดอกไม้เสร็จแล้วทุกท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศบุญกุศลที่เราได้ทำในวันนี้นะครับถวายองค์ท่านท้าวมหาพรหม ที่ได้เชิญ
ใครยังไม่ไปไหว้พรหมนะไปไหว้จะด้วยนะ
ปล่อยไข่พอได้ไข่ แต่ขาวๆพวกหัวหมูเป็ดไก่อะไรพวกอย่า
แล้วผมไหว้พระกับไหว้พระพรหมต้องตั้งใจ
ฮะ พระก่อน ครับผม
เดี๋ยวเราจะที่ครับผม